ตึง
เราได้ด่านเดิมตึงตรึงให้ตัวอะไรวะอ๋อไอ้เหี้ย
อ่ะ เฮ้ย ว่าแต่มันเป็นด่านอีกแบบหนึ่งว่ะ
เดอะไบ
เดี๋ยวไปทีวี
เจอว่ะ
ไอยอนไฟไม่ปั่นวันวันเอาแต่จีบสาว
เดอะไบรักไปวันฟ้าเอ้ยใครเนี่ย
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ปั่นอยู่ตรงอันนี้เป็นอะไรวะ
กูแอบอยู่
บ้านเล็กเป็นอะไรพี่ดันอะ
บ้านเล็กร่างกลางไง
ล่างกลางอะโอเคผมอยู่ซ้ายล่าง
อยู่กับผมอยู่กับผม ถูไม้มันเลย
แล้วจารย์เจนอนไม่ได้ไงต้องรอแพทเข้าว่าไม่มีคลิปลง
ต้องรอแผนข้าว
รอบันฟ้า
พรุ่งนี้นะ
สัญญาเออคลิปลงพรุ่งนี้คลิปลูกค้าด้วย
ลูกค้าด้วย
ลูกค้าด้วย
อ๋อเฮีย
ก็เดทบายไงครับเป็นลูกค้าให้กู
เฮ้ย
อ้าว ก็บางนานๆจะได้โกอินเตอร์ จ่ายไปแล้วใช่ไหม
แล้วปั่นสี่เสา
สี่เสาเทเวศอะนะ
สี่เสาเดวิด
perk บนคืออะไร
ระดับพี่เซย่า
perk ลิงอุ้มแตงครับผม
อุ้ม มันหลอกไฟพี่ยับยับ
ปั่นอยู่ขวาสี่เสา
มันจะไม่ชิ่งเลยนะ ลื่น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 พี่ไปหลังบ้าน มัน
เอ้ยกี่ชิงวะเนี่ย
เฮ้ย จารย์เจไม่ปั่นไฟครับ
โอ้โหลองกูไม่ปั่น เฮ้ยสเต็ปนี้ได้นะเนี่ยพื้นต่างระดับน่ะมันพุ่งเงี้ย
ต่างระดับ
โอ้ไม่ได้อ่ะ ย้อน
ไม่ทัน
ไม่ได้คมเลย
ไม่ได้เล่นนะบนฟ้า <coughs> หมกไม้
โอ้โหที่ห้องวีเลยเหรอ
จารย์เจเร็ว ไปแล้วช่วยได้
มันมากระทืบเครื่องทืบเครื่องตรงข้างบน
โอ้โหออร่าไหมยืนยิ้มสองคนตรงนี้ไหม
ไม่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 มีไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี ถ้า ไม่มีจริงหรือเปล่าไม่มีจริงหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่มี กูมีบิดเบือนนะเว้ยยอน
อ๋อโอเคครับเซนส์ไงมันก็มีกลิ่น
โอเค แล้วกูไปไงต่อทีนี่
ก็เซนส์คิลเลอร์มันแรง
แล้วกูจ่ายจริงลิงยังล่อง อยู่กับผมครับ อยู่ผมซ้ายกลางบาจาไทย แล้วใครเขาวนกันวะกูถามหน่อย
ยอนฮิว
เฮ้ยพับเลยเหรอ
ครับเลย
โอ้พัทยาไม้ที่พี่เก็บไว้อะ
ตามภาษาเขยบ้านทุ่งทุ่ง
<laughs> ผมเก็บผมเก็บบ้านฟ้าไว้ให้จานเจอ่ะ
เก็บไว้ทุกแผ่น
อ่าได้ แล้วใครเขาวนโทษที
ไม้นี้จารย์เจจองเหรอ
ผมวนห้ารอบเก็บไว้จานเจ
ไม่ต้องมาหล่อฟงหล่อไฟครับน้อง
ยอมล้มให้
เอาไปหนึ่งเขือง
โอเคผมลากมันล้มไกลๆให้ไง
โอ้โห
ใช่ step ล้มไกล step ล้มไกล
ลากมันลงไกลๆให้
step ล้มไกล
จานเจ จานเจใส่ perk มาแบบว่า แบบพร้อมเจอ Nurse เลยอะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยปิง
เฮ้ย เมื่อกี้ตัวสไลด์หายตัวไปเลย
ตัวสไลด์หายตัวจำมันอยู่ไหน
พี่เอกพี่เอก
มันอยู่ในนี่แหละ
perk จานเจคือแบบว่าพร้อมเจอ
เฮ้ย
Nurse เลยอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ก็ผมใส่ตามที่พี่เอกพูดเลยอะ
คือพร้อมจุกเนิร์ดเหรอพี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยมายอน
มาจริงวะ
จอมัน warp อะเมื่อกี้ you see that bro
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
thank you ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
กับพี่เซย่ายกสองที่บ้านฟ้า
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้บันฟ้า
ยกสองลองไมค์
ลองไหมแล้วปู่จ๋านะเปล่า
ปูจานปูจาน
อุ้ยทำไมมันตีโค้งอย่างเงี้ย
มันโค้งมันก็ คิว อี ของมันเดี๋ยวนี้ ไอ้นี่ไม่มีอ่านออร่าแล้วเนี่ยแต่มันเดินมาหาน่าจะเดินมาเช็คมั้งไอยอนตอนแรก
โค้งกันหน่อย
กรอบมาเปล่า
ก็มันกับมันมันถูก
คามิซามะเอาความจริงมา
มันทืบเหรอมันทืบมันไม่มีอาจารย์มีบิดเบือนเหรอ
มีบิดเบือนแต่มันไม่เด้งอ่ะ
มันทืบแล้วมันเดินเข้าไปหาเลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วมีของหรือเปล่า
ไม่หรอก
ผ่านมา โอ้
พี่ อุ้มยับยับเลยเหรอ
ปั่นอยู่บนครับ บนกลาง
แล้วพี่เซย่าไปสองมันมีอันนี้ปะเนี่ย
เบ็ด เสาขาวมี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 เสาขาว
ขาวๆปะเนี่ย มันมันลากทำไมอ่ะ มันใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังขอไอ้เตย่ามันลงเบสไง
แขวน
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมีมีมีบาร์บีคิวบอกพริกสดสิบห้าเม็ด
ไม่จริงอะ
ไปไปบ้านฟ้าไปบ้านฟ้า
สิบห้าเมตร
สิบห้าเม็ด
โดนปะเนี่ย
ผมซ้ำให้ครับผมซ้ำให้ครับ
อ๋อโดนบาร์บีคิวไง
โอ้ยหาผู้ชายสองดี
พี่มาช่วยเตย่า
ไม่ค่อยดีบาร์บีคิวอย่างนี้
รีบครับพี่เอกไปช่วยครับ บาร์บีคิวบอกพริกสดสิบห้าเม็ด ถือว่าเผ็ดไหม
ไม่ค่อยดี
เครื่องลงบ้านฟ้าเยอะ
เสร็จครับ
ผมกำลังไปครับเครื่องเสร็จผมต้องไปจริง
พี่เอกเครื่องลงบ้านฟ้า
เฮ้ยมีมี
มีอดีมีอดี
ไม่มีมันมีช่วยออร่า
ๆช่วยออร่าด้วย
ใช่
โอเค
หนุ่มเนียนเราช่วยพี่เอก
เฮ้ยมันแล้วมันเร่งเครื่องนี้เอ้าเสร็จไปแล้วเหรอยอน
โดนทุกออร่าผม เสร็จไปแล้วพี่เสร็จไปแล้ว แข่งไปแล้ว
พี่ว่ามันเห็นปะ
ไม่เห็นหรอกมั้ง
มันก็ได้กลิ่นเฮ้ย
บาร์บีคิวเหรอ
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
บาร์บีคิวช่วยออร่าด้วย
โอ้ ทางน่าจะมาหาผม
นั่นก็ดึง
มามามาจริงด้วย
นั่นก็ดึง
อยู่อยู่
แล้วพี่เซ
เลย
อยู่อยู่
ย่าตายแล้วไม่ต้องฮิวผมจานไปพอ
เอ้ยรีบปั่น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 มีอดี
ไอยอมมันขึ้นมาปั่นเลยตรงนั้น
เออเดี๋ยวผมก็ไปปั่นผมก็ไปปั่น
<laughs> อันนั้นพี่เอก
เอาเหรอ เอาสับสนสับสนนิดนึง
ไอยอมไปรอแลกเลือดเดี๋ยวกูปั่นกับอาจารย์เจให้
โอเคโอเค ปั่นชิวชิวปั่นชิวชิวเซียย่าได้ตรงไหนอะ
แล้วพี่เตย่าแบบว่าเล่นเงียบจัด
เล่นร่างกลาง
โอเคร่างกลางรู้เรื่องกระเบื้องแตก ด่านนี้มันเหมือนปรับให้แคบลงปะ
สวยครับ
รู้สึกว่าด่านเมื่อกี้มันยัง ก็ประมาณนี้แหละ มีอดีต้องล้มก่อนไหม
ล้มก่อน รอก่อน
รอก่อนรอก่อนยังไม่เสร็จเหมือนกันเซียย่า ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ย้อนเราบล็อกใช่ปะ
รออยู่พี่รอฟออยู่
ไม่ไม่ไม่มันต้องให้ฟอร์เว้ยมันบล็อกไม่ได้มันต้องให้มันฟอร์ให้มึงอ่ะ
เดี๋ยวรอล้มก่อน
เออล้มมาให้ยอนฟอร์ปุ๊บแล้วติดแล้วให้เตย่าให้ใช่
ล้มฟอร์แล้วดี
โอเคจะล้มละ
ใช่
ล้มแล้ว
พอคมคม
ติดติดติด
ฟอร์ก่อนฟอร์ก่อนฟอร์ก่อนติดติด
โอเคโอเค
นี่ไง
โอ้โหโดนจนได้
โอ้โห ช้าไปนิด
นี่ไงนี่ไง มันก็เซนไว้ของมัน killer อะ
ผมบล็อกให้
เปิดเปิดร่างกลาง
ดักพี่นะพี่
เฮ้ยเห็นวะ
พี่ฉีกเหรอ
มาช่วยมาช่วยเสียย่า
อยู่ดิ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 อยู่
ผมเปิดให้ดีกว่าผมเปิดให้เนี่ย
หยุดเหรอ
ไว้ก่อนนะก่อนนะไม่ทันแล้วกูต้องหาไม้ก่อน
ไม่มีไม่มี
เสียย่าอยู่ไหนวะ เสียย่าจิ้มเข็มให้ได้นะ
อยู่ขวากลาง
เข้าไม้ก่อนเข้าไม้ให้ได้ก่อน พับเลยนะ
ลื่นลื่นลื่นวะ
อย่าจิ้ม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 
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
สวย
ไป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 เสียย่าไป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 จิ้มเข็มไปแล้ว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 
ใช่
บล็อกต่อบล็อกต่อบล็อกต่อ
บ้านเล็กเก้าเก้านะ
จานจานบล็อกเลย
ได้อยู่ได้อยู่หลง หายเจ็บแล้ว
สวยเสียย่าสวย ฉีกมาเลยนะผมฉีกมาเลยนะ
เฮ้ย แล้วยอนทำไมติด
ฟอร์พี่ไง
ไอยอมมันเล็กเลือดไง
อ๋อ
เปิดเลยนะ
ไม่
มันไปไหนอ่ะ
มันติดแผลลึกไง
มันมาประตูพี่
ผมอยู่กับยอนก่อน
เออ
อ๋อ
มันมาประตูผมผมผมเล่นได้อยู่ตัวประตู
อยู่ไหมเนี่ยผมอยู่เนี่ย มันอยู่หลังพี่เนี่ย
โอเคเล่นกูฮิวฮิวยอนฮิว
เปิดสายบนได้อยู่
กูจิ้มเข็มมาแล้วของกู
เมื่อกี้มันฟอร์ อดีอดีไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำงาน
ไอ้เชี่ยมันรอตายยากกูด้วยเหรอ
คือติดแผลลึกไง
นี่มึงรอตายยากกูด้วยเหรอวะ ผมคานบีบนะไปที่ประตูนะ
เสร็จแล้วซ้ายอะ
เปิดเลยพี่
ยอนฟอร์ตึงๆ
เปิดเลยสวยสวยสวยครับสวยครับสวยครับ มันทำอะไรอะ
อีกนานไหม
มันจะวิทยาให้ได้
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า
ต่อได้นะ
มันก็ไม่ต้องตีใครล่ะเพื่อนชิ่งไปชิ่งมาขนาดนั้น เคลียร์เถอะอะไรอะ ข่าวสดสตรีมเมอร์ชื่อดังโดนแฟนคลับอุ้มซ้อมเอ้ย จะอุ้มจะซ้อมซะแล้วใจเย็น
นี่เขาไม่มีเขาไม่มีชื่อออร่าจารย์เจไป บอกว่า
มันก็ไม่มีไงผมถึงบอกไงตอนแรกว่าไม่มีที่วอลล่า แต่ไอยอนอะ มันโลก
แต่มันเจอจานนะ
มันเจอกูได้ยังไงก็ไม่รู้ก็เดินมาเช็คเหรอมั้ง The Bright
เดินมาเช็คก็โดนปาหินไปก่อนแค่นั้น